สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ่ยโดยเนาะ <coughs> กินบ่ลูกสิกินบ่ข้าว มันกินแล้วพี่น้อง เอาขวไข่ไม่เช้า หอมเด้ ปลาแม่ในขาวห้วนปลาแม่ ไปไหน เอ๊ะ ปลาไหม อืม มันบ่ อืม ฮะลูกกินอ่ะ ไปให้อยู่ ไปใกล้พัดลมเด้อ มาแม่มาแม่ มาพี่ดอก หัวหมูพี่น้องมา ไปไป มาแม่แม่กินเอาไว้ เอาหน้าแม่แม่กินนะ แค่ข่าวเอาไว้ อืมเอาหน้าแม่แม่เลยไว้ อ่ะของลูก ทุจ้าแน่ลูกละ วาสนา วาสนาเอ้ยทุจ้าแน่ลูก ไปหน้าแล้วแบบบ่มีเวลาถ่ายพี่น้องเลยเนาะ คนเข่า หาเข่า เกี่ยวเข่า นี่ว่าเวลาถ่ายคลิป ให้อะไรแต่ตอนเช้ากับตอนแลง อยากบ่อืม อ่ะ แซ่บป่ะ แซ่บป่ะ อ่ะถือไว้ ถือไว้ กินอีกละ อืม ไปง่ายอยู่เว้ย อยากกินเปล่า อ้าวนอนให้แม่หรือว่า ทำไมแม่จะกินเนี่ยมาพี่ เอามาพี่ น้ำมาน้ำมามาให้แม่ เอามาลูกมา โอ้ยแทนเขาเลย เอาไว้เอาไว้ เฮ้ย จมยัง อืม ชูจ่าก่อนแม่ ชูจ่าก่อนแม่ให้กินเนี่ยชูจ่าก่อน อืม อุ้ยเย็นเลยเย็นเลย เจี๊ยบ เสียงกับเจี๊ยบ ห้องอะไร อืม ห้องอะไร มาแม่กินนะ แม่พอกินนะ แซ่บบ่น้ำอีหล่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ ทูจาก่อนลูกทูจาก่อน ทูจ้างามๆเลย จ้า จ้าเอาเอาเอานี่ออกก่อนจ้า จ้า จ้า ไพ่สิหายมองเป็นแนวสิหาย ไม่บอกให้ทูจ้าว่าสิหาย กลับไปหน้า เป็นตัวไปหน้าจ้ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้างามๆก่อน จ้า ท่าทางไปหน้ายังไงลูก ไปเอากระจ้องบ่ใช้จ้องเลย ใช้กระจ้องเลย เออผู้กระจ้องอยู่ผู้ ไปหน้าต้องกางจ้องบ่ เออไปเอาอยู่ผู้ อยู่กันครัวบ่ เอากระจ้องมาลูกบ่ บ่ เออไปหน้าบ่ อืม ใช้ใช้กระจ้อง ใช้กระจ้องใช้แล้ว เออปุ๊กระจ้องปุ๊ อีหลาห้อนแหละบ่ ต้องการกระจ้องบ่ หืม อีหลาห้อนแหละอะไรต้องการกระจ้องบ่ลูกบ่ เออเออเออ ห้องแม่อยู่ห้องแม่อยู่ห้องแม่ด้วย อ่ะใช้บูบูไว้บูบูไว้ให้ปลาลุงมึงเอาบูบูให้ อ่าบูบูอ่ะทองซื้อให้บ่นี่ รุดแล้วอันนี้นะบูบูรุดแล้วนะบูบูสิรุดแล้ว อ่ะทองมาซื้อให้บูบูนี่ เออนี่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 ให้ปลาลุงมึงแน่นี่บูบูนี่บูบูนี่ บูบูเห็นบ่บูบูนี่ บูบูนี่เห็นบ่ บูบู บูบูนี่ อืมอ่ะทองซื้อสุดงามให้อีหล่ะบ่ บ่อืม บ่ อีหล่ะได้บูบูหนึ่งบ่ลูกบ่ อืม อ้าวไผสิยันกวดน้ำแม่กินอยู่บ่สิยันว่าซ่า ฮะ กวดน้ำ เพิ่นให้แม่กิน กินเบิด หมาเห่าให้น่ะ ไป
ไปเยี่ยม
เอาทุจ้ากันทุจ้า จ้า ไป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  เสียงมันมา ไล่มันไป ไล่ให้มันกัดกันนะไป เอ๊ะเสียไป ไปลูกไป ไล่มาไป ไปไปไล่มันไป เอาหัวมันมากัดไก่ไป กัดกันจนแข้งหักไอ้ตัว ไอ้ตูนตัวนะ ไอ้โอตัวนะ ไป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 แม่พาไปไล่มาไป เจ๊ เจ๊ไปเลย เอาไปไล่มันไปไปไล่ไป เจ๊เอาไป ไปไปไปไล่ไป ไปแม่จะพาไปนะไป หานอนวะนั่นแหละตื่นเช้า ตื่นเดตีห้า ตื่นเช้าเรียก ไป ชิงรถประตูออก ชิงรถประตูหลาย รถประตูมาหลับเอาหลายอ่ะ หืม ไป พาไปไล่มาไป มันเห่าอยู่หนาเฮือนเฮาไป ไป ไปทิ้งขี้ข้านแน่เบิ่งเบิ่งแม่จะไปไล่มานะเบิ่งเบิ่งมันอยู่โต๊ะเบิ่งมันงอยโต๊ะเบิ่งไปไป ใช่ดอก
ยัง ยัง
เชะเบิ่ง ไปแซ่นะไปแซ่นะ อาตัวยังบ่ตื่นนอนหรอกอาตัวนะ ใช่หรอก เชะเบิ่ง เอ๊ะไอตูในโอนี่จ้ะ ไล่ไปลูกไป ไล่มันไป ทุจาเนี่ยทุจาเนี่ยทุจาเนี่ยบูบู ทุจาเนี่ยกลัวบูบูเอ้ยบูบูเอ้ยอันนี้ บูบูอันนี้ บูบูแม่จ้อยอันนี้ <laughs> ลาบูบูแม่จ้อยอันนี้ ไปไปไปคูไปคู
เงียบ
เงียบ ไปไปหน้าไป
เฮ้ย ไปหน้าบ่
โดยจ้ะ
ไปหน้าบ่
โดย ไปแล้วบาท นั่นแม่ มาพี่ไว้ ได้ยินเสียงไอ้ทิดอยากลงมาเลย ได้ยินเสียงไอ้ทิดอ้ายตัวคะแนนสีท่านน่ะนั่น
เสียงลูก เสียง หือ ไปหน้าบ่
ไปซุมื้อค่ะ สะบ่แล้วเกี่ยวเข้าคุณจังสิย่าไปค่ะ
อ่ะกวดเพื่อน
อาลุแท้อันนี้ค่ะ อาลุแท้ค่ะ ไปเลยลูก มาเลยแม่ เอาจิไปเข่าเฮือนอาวะจ้ะ
เขาเล่นเกมอยู่ใช่ไหม เขาเล่นเกมเพื่อน
มาแม่อาปลาเทือนไอ้ลูก มึงไงเข่าอาแล้วมึงไงหนูกินบ่เลยฮะ
ถูกไปหาที่ถูกไป
เฮ็ดไปแกจับเกือบแล้วมันฮะอย่าเฮ็ดสกอไอ้ทิศนะ
ไปทิศ
สกอไอ้นะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มาชาได้นั่นน่ะ
ไปไปหาไอ้ทิศไปห้องไอ้ทิศไป ห้องไอ้ทิศไปทอดไปเล่น
ใช่ไอ้ทิศนะไปไปห้องไอ้ทิศไป
ขโมยเกิบ
เออขโมยเกือบบาจานึงอันนี้
ไอ้ทิศดีแล้วไอ้ทิศเบาๆคนโลกอีกนะ
เออบ่ค่ะ
เป่ามือหนึ่งว่าไอ้ทิศ
ไงแค่
โอ้เบอร์อันนี้สี่สิบเก้าอ่ะคน
เออดู มึงแน่ของแม่จ้อยชนเข้านี่
สามสิบเก้า
นี่เสือกพางชนเข้าเอานี่ของแม่จ้อย
สามเจ็ดของข่อยของมันสามเก้าอ่ะ
เหาะ อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใหญ่เลยเป็นครึ่งครึ่งหนึ่งของป้าจ้อย
ชอบป้าจ้อยอะไร
เออสัมได้สองคู่บ่ สองคู่ มันเพ่เดี๋ยวลูก ของไอ้ทิศกับเพ่ของแม่จ้อยกับเพ่เลย บริขี่ใช่ อืม
รถไอ้ทิศเน่ากว่ารถแม่จ้อย
เพ่แล้วของ
แม่ไปหา
เดี๋ยวมึงเออไปห้องไอ้ทิศไป
ไปวิ่งหัวไอ้ทิศเลยเล่นแต่เกมไรเนาะ
อย่าเฮ็ดลูกเกิกอาดิเว้ยอาให้อะไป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  ผู้ นี่อ้ายตัวนะ โอ้ย พลึกแค่นอนขาขั้นห่างนอนมึงเกมอยู่อันนี้
แล้วคือนั่นแล้วเรา
เนาะ ทั้งลูกทั้งดานอันนี้
รถคือก็สบายเพิ่นนะ
แม่ พูดว่า
ดีนะเฮ้ยเสียงมาดีแน่
ว้าตัว ผู้น้องกันละ
แม่ชื่อ ชื่อเขากินแล้วเขาให้แจ๊กถิ่นยงพยะ เล็กน้อยอันนั้น
อ่ะนะคะหาผู้ดื้อซอยกันเน่เน่ผู้มาดื้อซอยกัน
จักถิ่นยงพยะได้ หลานมาเก็บซอยนี่ โทรศัพท์อานี่ แง่ม อ้าว
แอม ใช่เลย
อ้าวร่างกายนะ ดีได้กันที
เอองามแท้เนาะ
เอาสวมนุนเบาเลยใช่พักเลย
สีแดงเนาะ
ตัวต้องสามหกตัวนะ
อืมงามแท้ คู่เท่าไหร่นะ
รวมทั้งค่าส่งค่าอย่างกับประมาณสามแสนปลายสามแสนสิบปลายพัน
อืม อืม งามมีมีสีอย่างสีฮะ
มันสิมีบ่อลายปานใดมีสีเทาสีแบบ บ่ค่อยลายนะ
เฮ้ยเกือบอาเลยนะ ขาบบ่ได้เกือบไม่จอย
ใส่ดูใส่ดู
หาบหาบ
ใส่ดู
หาบค้นเข่ารถรุดปุ๊ดหล่นเมื่อวานนี้
อ่าใส่พอดี
ปุ๊ด ปุ๊ด
สามเจ็ดจ้ะ
ปริงามทำ ให้ได้ตีนขาวพร้อมสีแดงนะ
มันเบาแล้วก็กันที่สั่งมาใส่อีก มันเบาแล้วก็ใส่ สบาย
แล้วมันมาหน้าบอลอีตานขายนะแพงนะอ้วนเอ้ย
สามแสนห้าเลยสามแสนห้า
สามแสนเก้าหูละห้องให้กันนะ
บอกอัน ถ้าเป็นเงินบาทก็ห้าร้อย กับซื้อตัวคู่ก่อนนะ
เฮียยังเฮียยังเปิดทีวีบ่นะ มึงกลัว
มีตัว
มือนะ เฮ็ดช่างนะมาแล้วฮึกรถนี่ เอ้าเอ้าลูก มึงก็ไอทีเฮียยังไอทีเฮียยังนะ
กินแล้วก็ ไว้ที่หน้าเขากิน
อ้าหูจักฮอดเปิดพูดอะ
ให้ลูกเปิด
เปิดโทรทัศน์ แหนมเปิดให้อาเปิดเปิด
ฮะ เปิดบอก
เอาสัตว์โทรทัศน์อาเพเรา
เที่ยว
เพเราลูก
ให้เขามา
อ่านข่อยบ้างไง
สบายดีแล้วบ่น่ะ สบายดี เออตื่นมาบ่ได้เห็นอย่างนะ
อาหารเช้าเลยนี่เนาะอาหารเช้าอยู่นี่อาหารบ้างอยู่นี่อันนี้ <laughs> มื้อมื้อนี้บ่ได้อาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่ อื่น
เออ ผู้ผู้อ่ะเปิดเปิด
เปิดโลกเปิดได้เปิดได้
แม่สิเมืองนี่ เปิดเปิดโทรทัศน์พี่น้อง เออบอลเปิดบ่โลกนะ เออ บ่ดินลูกหลานบ่ดินบ่ดินบ่ดินแก้วอานะ โอ้ยบ่เอาลูกบ่เอาของอาสิเตะไปไปเมื่อไปไปเมื่อไป เมื่อไป ไป อีหล่าอย่าลืมไหม เออนี่บออยากมาเฮือนอาอยากมาเปิดทีวีนี่ อยากมาเปิดทีวีอานี่ อ่าก็มันโมมีอันนั่นเลยโด ให้อาทิตย์ไปเปิดไปให้อาทิตย์ไป ให้หมดให้อาทิตย์ไปให้เปิดไปให้ไป ไป อาทิตย์เปิดเป็นบ่ไปให้อาทิตย์ไป เอาเพอ้ายไปลูกไป ไป เอาเพอ้ายไป อย่าเฮ็ดแก้วกับเพอ่าน ไปไปไปแม่พาเมื่อเลยนี่ อืมคุมกดอยู่พี่น้อง เมืองทีวี มันเปิดจี้แค่เออมันติดอยู่บ่ลูก ฮะ มันเปิดบ่ได้บ่ มันเปิดบ่ได้ อ่าว่าว่ามันเท่แล้วอ่าว่า เขียนหนังสือบ่นะ สิเขียนหนังสือบ่ลูก ปื้มอยู่เฮือนป้าน่ะทิศ อีโชงอันนั้นพู
มันไม่ได้ยินตัวแดง
ทิศปื้มในน้ำเฮือนป้า
ได้ยินว่าที่ป้าบอกนะ
มาเอารถน้ำเพื่อนค่ะ
ได้ยินว่าอยู่
ไปชวนไอ้ทิศเมื่อเอาปื้มไป จักว่าเขียนได้เขียนบ่บ่เป็นมาจักบ่เพิ่นบ่เฮียนแบบนี้บ่จักบ่
แต่คือนั่งอยู่ว่าก็สั่นแบบนี้บอก
ปื้มเขียนนี่แหละโมเมนต์ปื้มมันว่าอ่านอ่านเนาะ
มาผิดบริหูฮอดอัน ซ้ำนั่งอยู่เท่าไหร่ นั่งอยู่อัน
ทิศตัวก็ตั้งใจเฮียนแน่ไอ้ไอ้น้องนะฮะ
นั่งอยู่นับอันภาษาอังกฤษยังหัดสิบแหละ
ไปลูกไป
อาทิตย์นับไม่เป็นนะ
มึงแน่อาถูเฮือนได้น่ะ ไป อาเฮ็ดยังน่ะ
เบิ่งเอาสิ
มึงเอาเลยนี่ก็ได้ อ่ะเต้นให้อาไงเต้นให้อาอยู่เต้นอา
เบิ่งเอา เด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อเลย
ไป
หา เด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อผู้ผู้ผู้ยากผู้
บอกมองว่าพี่ลูกมันเปื้อนได้อาอาถูเฮือน
มันมืดลูกมันมืด
เมินเมินมันมานั่งกดกดทีวีนี่กดทีวีนี่มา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  เฮ้ย อยากไปบ่อนอาถูเฮือนอ่ะกดให้แน่กดกดให้แม่มึงนะตืดได้ตืดนะผมกดนะกดดูดูกดสีแดงอ่ะสีแดงอ่ะสีแดง ตั้งลูกเขาตั้งบอก ได้ใส่กระจ้องอะลูกใส่กระจ้องไปหน้านะ ใส่กระจ้องเด้ เออนั่นบ่ลูกบ่ เออเอาไปหน้าลูกบ่กั้ง โดยโดย โอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยเข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาคลิปนี้ก็ไปแล้วก้าวขึ้นมาสบายดี